เบี้ยผักกาดน้ำนี่นะพี่น้องคีบออกก่อน เป็นเบี้ยพุ่นนะ มันออก ไปลวก ไปรีเอาใบแก่เพิ่นออกนะพี่น้องนี่นี่ เขาก็เอายอดเพิ่นนี่ลวกเลยนี่ นี่เอาไว้นี่ นะ อ่อนๆนี่ อ๋อมีให้เก็บดีแล้วนี่ นะ เพิ่นขึ้นลำเขาก็มาหักเอายอดมันหน่อยมันนี่ บ่ได้แม่นเบิดแต่พี่น้องนี่ต้นใหญ่เพิ่นน่ะ นี่ นี่ ต้นใหญ่ๆเพิ่น อันนี้เบี้ยเพิ่นนี่ ผักกาดน้ำนี่พี่น้อง นี่นี่เอาใบแก่ๆเพิ่นนี่ออกนี่ เอาก็ไปลวกไปแกงได้คือกันพี่น้องนี่กินอ่อนๆนั่นสิละแห้งดีนี่ โอ้ย หลายโพด ผักกาดน้ำหนาหนาว อืม มันก็ยังสิ พ่อเราจังสิไปนั่งลิเอาใบแก้มันออก เด้อพี่น้องมาเก็บผักกาดน้ำหนาหนาวน้ำยายเม่ อืม หากินผักป่า ผักอันนั้นอันนี้ไปสำหรับพี่น้องจ้ะ งามคักมุน ป้านานั่นหนาวเป็นสิละพี่น้องได้สุเบิง โอ้ย เย็นขาเย็นขา <laughs> มีคนตายเลย อืม ตายมันถึงหนาวเนาะ นี่ทุกคนอันนี้ผักอัน ลิ้นปี้นี่ ก็บ่เอาเอาแต่ผักกาดน้ำ เขาจะแกง หน้าร้อนเป็นป้าอึ้งตึงแล้วนี่พี่น้องนี่ แม่นเบิดนั่นแหละน้ำมูนี่ อืม อันนี้ก็ขึ้นรถตัวนี้นี่ อันนี้นะอีหยังก็ก็ก็ลืมซื้อเพิ่นนี่ก็กินได้นี่อีหยังก็ ก็ลืมนี่ เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง หน้าหนาว เด้อพี่น้องมาเก็บผักหน้าหนาวน้ำยายแม่เอื้ออีกก่อน อืม เป็นดิใบมันออกมาที่นี่ คุณ ฟ้าวกิมฟ้าวแล้วลงไป ไปซ่ามันพี่น้องมันหนาว ไปรีเอาใบมันออกอีกใบแก่ๆเพิ่นน่ะ คุณน่ะ งามหึ นี่ฟันสิงโตดอกนี่คุณ ฟันสิงโต กองไว้ เติมกันพูดนะ อืม อืม แกง มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ เด้อ บ่อึดบ่อยาก ผักกาดน้ำ เดี๋ยวหน้าร้อนนี่ขึ้นเป็นลำมาหักโปะโปะโปะนั่นนี่เป็นหนึ่งใส่ป่า ไปแกงอ้อมไปหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องผักซุมหมู่นี่นะ อันนี้เพิ่นบ่ทันใหญ่เบี้ยเพิ่นเดะนี่ อืม พอแล้วพี่น้องได้พอกินแล้วล่ะ อืม วันอยากยามเราอยากเราจั่งมาหาเก็บเอาอีกก็ได้พุ่นน่ะมันแม่นเบิดพุ่นพี่น้องมีเป็นบอกเป็นเบี้ยแม่นเบิดพุ่น มีแต่ผักกาดกินได้ทั้งนั้นเลยนี่พุ่นน่ะ นี่ นี่ นะ นี่ก็แม่นนี่อืมนั่นโอ้ยตัดขาดจ้อย <laughs> เศร้าบ่เป็นเด้อคันได้เก็บผักอันนี้ยายเมนี่มันคือหยังนี่ แต่ว่าก็บ่ได้หลายหรอกว่ามันไปลิใบแก่เพิ่นออก อืม เราก็เอาแต่ยอดเพิ่นส่วนยอดอ่อนๆเพิ่นน่ะนะ อืม โอ้ยอ่อนซ้อน อืม งามคักงามแน่ อืม อืม โอ้ย เปลี่ยนขี้ตุ่ม แนวบ่ละผลแม่นเบิดพี่น้อง อืมหลายคักหลายแน่ อืม พอละได้หลายละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาส่ง Melly Happy พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อือ คุณน่ะผักนะมีแต่ผักกินได้ทั้งนั้น <laughs> อ่อนซ้อน ไปนั่งรีกันบัดนี้เอาแต่ยอดเพิ่นน่ะเมียเพราะว่าแบบบัดนี้อยู่เฮียนมันก็สิเปลี่ยนเนาะ พุ่นหลายๆแม่นเบิดพุ่น อืม อืม ผักมันพอเก็บได้บ่นี่ โอ้พุ่นนะพี่น้อง อืม คั้นส้มก็ได้เด้อพี่น้องนี่ ให้แม่สิดึงไปลวกกิน ผักอันนั้นเนาะผักอัน หน้าหนาว <laughs> โอ้ ผักหน้าหนาวก็เป็นจังซี่แหละ อืม เราจังเป็นลิเอาใบ แก่ๆเพิ่นออกพี่น้องนี่ คั้นส้มก็ได้เด้อพี่น้องนี่นี่ อืม หนาวคักหนาวแน่เนาะอีแม่ข่อยอืม อืม เลาะเบิ่งอัน เห็ดหูหนูพุ่นนะพี่น้อง ความ เลาะเบิ่งทางซ้ายห้วยทางนั้นบ่มีเขาก็เลยลงมาทงหน้านี่ เลาะเบิ่งผัก ไปลวกกันจักกำกัน อืม มีดอยู่ในกระเป๋าก็มีอยู่ขี้คร้านบ่ค้น ย้อนความขี้คร้านน่ะนี่ ดึงได้แต่ยอด อืม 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 ไงละบาดนี่ คนเอามีดมาแล้ว อืม ตัดเอาจะได้ง่ายกว่ากัน ดึงมันสิดึงยากนะมัน ผักหน้าหนาวเพิ่นยังมีให้เก็บให้กินกันยังดีแล้วนี่ อืม อืม แล้วไปรีเอาใบแก่ๆเพิ่นออก เอาเงานี่ก็สิพอแล้ว บ่ได้ไปลวก ผักป่ามันปลอดสารมันแซ่บ บ้านก็กินคือกันพี่น้องหัดกินคืด กินผักป่ากินบ่ได้คืด พอละหลายๆเติบละ ปาดขึ้นมาแล้วพี่น้องจ้ะ สายหวยน้ำไหมน้ำไหลคักไหลเนี่ย โอ้ยกูสิเก็บเอาผักอันนี้ก่อน ปุ่นน่ะ งามคัก พันสิงโต มีแล้วเด้พี่น้องหายากก็ยังนี่ขอย่างจนขาลาปังสร้างหัวตะสิพ่อนี่ อืม แล้วตัดไปแกง แกงขี้เหล็ก อืม อืม แกงแทนขี้เหล็ก แกงสุผักผักป่ากินบ่ต้องคิด บ่มีแล้วเด้ หายากหาซ่าพุ่นนะ โอ้ยขอย่างจนขาลาปังสร้างหัวตะสิมาพออยู่ ข้างห้วยนี่ ได้หากมันพร้อมแห่งดีตัวพี่น้องดูแล้วเด้บ่ได้เอามาเก็บไปกินนี่ จนลืมข้าวเหรอ อืม มันน่ะ ที่เอาใบแก้มันออกมันนั่น นี่ โดนๆเฮาแกงกินก็สิก็แซ่บอยู่ดอก เลาะเบิ่งเห็ดหูหนูก็เลย หาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าไปนำหั่นดอก สูดอากาศน้ำปลาน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องจ้ะ เบิดละมั้งเบิดแล้วบ่ บ่เป็นตาเอามันเฉาคักแล้วพี่น้อง จั่งซี้ก็เฉาคักแล้วนี่ นี่ นี่ อยากได้หากเพิ่นพร้อมนี่นะ ดีเด้พี่น้องได้หากเพิ่นนำนี่ อืม อืม นั่นได้หากเพิ่นนำอยู่ อืม ดีดีดีนี่ก่อนนึง โอ้พอละก่อนเสาคักโพด เอาก่อนนี้ด้วยนี่หวังเอาหากเพิ่นดอกพี่น้องรากเพิ่นนี่ เห็นเพิ่นต้นใหญ่คือจังเสียน รากใหญ่เนาะ กลมาเด้อพี่น้องมากดอัน น้ำกันกับยายแม่กลเอารากนี่ ฟันสิงโต อุ้ยได้บ่นี่ บ่มีเสียมกลเนาะ อืม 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 บ่ได้เบิด ขุดมาหลายๆได้ซ้ำนี้พี่น้องลอกออก อาศัยได้เอาหัวเพิ่นนะนะ ไปหาเบิ่งไม้ตื้มกันค่ะมันมี ได้หัวเพิ่นไปแกง ย่างมาพออันผักอันนี้พี่น้องเพิ่นละออกแล้วไหม นี่นะ นี่ อันอีหยังบุละจำซื้อเพิ่นบ่ได้พี่น้องเก็บกินซุปีซุปีมันบ่ได้เก็บโดนมันก็ลืมนี่ แซ่บเด้พี่น้องเฮ็ดสลัดกิน เดี๋ยวเราจะไปแกงแต่ว่าแกงรสชาติมันจะออก อันคล้ายๆผักขมบ้านเฮานั่นแหม อยู่ในหนังสือเขามีอยู่ข้อยก็เก็บซุปีแหล้วพี่น้องแต่มันก็ลืมเนาะมันหาแต่สิเริ่มออกนี่พี่น้องนี่ หนาว นี่อีกเดือนนานก็ได้หลายแล้วนี่ออกหลายแล้วนี่ผักอันนี้นี่ นี่กินได้แซ่บเด้อพี่น้อง มันฮอดแต่สิออก หายากคือยังผักขมบ้านเฮานี่พี่น้องเวลาเฮาไปแกงคล้ายๆออกผักขมแหม ข้อยว่าสิเอ่ยชื่ออยู่ดอก ก็ลืม บ่ได้เก็บผักโดนเก็บแต่ผักเก็บแต่เห็ดหลายก็ ลืมฮอดชื่อผักแล้วอืม อืมแม่นเบิดนั่นน่ะพี่น้องนี่ นี่ จิ้มเอา กินสดๆเฮ็ดสลอกสลัดกินก็ได้พี่น้องนี่นะผักอันตัวนี้นะ กินอ่อนๆจังซี่ล่ะนี่ เดี๋ยวเพิ่นเป็นดอกแล้วก็บ่ต้องกินเป็นดอกเป็นหมากแก่น่ะนะ หาเลาะเบิ่งพี่น้อง ผักหน้าหนาว หาแต่สิออกเด้ เขาว่าสิไปเบิ่งอันเห็ดหูหนูว่าซั่น เขาก็เลยย่างลงมานี่มาพ้อเห็ดไอ้เห็ดเพราะว่ามาพ้อผักอันนี้ก็เลยจิ้มออกก่อน น่ะ นี่ เก็บกินซุปีซุปีอยู่ลืมชื่อเพิ่น กินได้บ่เบี้ย <laughs> หน้าหนาว พุ่นน่ะพี่น้องเลี้ยวไปเห็นบ่พู้นเขาว่าเห็ดอันอิหยังพุ่นน่ะอยู่ต้นไม้ขาวๆพุ่นเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ คล้ายๆเห็ดนางรม เห็ดอิหยังบ่ฮู้แต่มันอยู่ฝั่งทางพุ่นไปเอาบ่ได้ดอกพี่น้องจ้า มันอยู่ไกล ข้ามห้วยบ่ได้ห้วยมันใหญ่ฟันสิงโต เซาเบิดแล้ว อ๋อบ่เป็นตาเอาพี่น้องมันเซามันหนาวเนาะ